สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ 12 ราศีค่ะเดือนพฤศจิกายน 2565 มาวางแผนกันค่ะ งานเงินรัก ชาวกรกฎแม่ธาตุน้ำนะ มาขอถามสัก3คำนะ ขอ3คำคำถามแรกค่ะ วางแผน งานเงินความรักเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ คำถามแรกค่ะ มาถามไพ่ กับคำถามแรกถามว่าอย่างไร อดทนได้รอคอยได้นะ เสียสละนะ กล้ำกลืนฝืนทนนะคะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนไหมนะคะ อ่านเสียสละ อ่านอยู่เบื้องหลัง อดทนรอคอย คิดฝันอะไรถึงเวลาแล้วจะทำให้เป็นจริงได้ ก็ไม่คิดช้าคิดนานนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ อกหักรักคุดผิดหวังมายาวนาน นะ คิดฝันแล้วลงมือทำ อย่าคิดนานคิดเยอะนะคะ เก็บตัวมานานแล้วนะคะ วังเวงวิเวกมานานแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว ถ้าไม่เดินหน้า ก็ต้องปล่อยวางนะคะ คนสวยคนหล่อคนงามนะคะ ก็ได้ทำงานที่เสียสละงานจินตนาการอย่างรักลึกลงไปค่ะ ใช้จิตสมาธิสูงงานนี้ก็ตกหลุมรักนะคะ งานเกี่ยวข้องกับ ใช้ปัญญาสมาธินะคะ ใช้สมาธิจิตสูงค่ะ ก็มีการเงินเข้ามาค่ะ มีมากมายเลยนะคะ รวยแล้วค่ะ คนสวยคนหล่อนะคะ ตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำค่ะ อกหักรักคุดผิดหวังค่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะทำความคิดฝันให้เป็นจริงนะ ด้วยประสบการณ์ ที่ผ่านมายาวนานนะ ปล่อยวางได้ ไม่คิดช้าคิดนานคิดเยอะ ก็ ไปลงทุนกับการเงินรายได้ กับการงาน งานนี้ทำให้เกิดลาภผลนะคะ ทำตามลำพังก็ได้นะคะ มีการเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ จะมีการเงิน มากมายเลยนะ มั่งคั่งการเงินกับการลงทุนนี้เล็งไปที่ลาภผลเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำสิ่งเก่ามายาวนานนะก็ได้เรียนรู้ทำในสิ่งใหม่ๆกับการงาน งานนี้ ก็ เสียสละนะคะ เป็นผู้ให้นะ งานนี้ก็มีการแข่งขันนะคะ มีคนทำมาเยอะนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เราชาวกรกฎเป็นคน ทำนะคะ ไม่ไปขยายผลค่ะ ตนเองก็ เกี่ยวข้องกับ การงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะก็มีผลการเงินรายได้ตอบแทน ได้ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาได้ อ่อนน้อมถ่อมตนใครจะแข่งขันกันไปไหนตนเองก็มุ่งมั่นไปที่ การบริหารการงาน กรรมอาชีพนะคะ ทำให้ได้ลาภผลมั่นคงค่ะ เล็งไปที่การลงทุน ด้วย การเสียสละ ไม่ประมาทกับชีวิตนะคะก็ได้ เริ่มต้นนำประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมา อันนี้ก็ได้เป็นนักวิชาการ ได้ทำการงานการสอนนะคะ เป็นบรมครูผู้ยังรู้แล้วนะคะด้วยประสบการณ์นี้ งานอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์งานติดต่อค้าขาย สิ่งที่ได้มาด้วยประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมาบอกให้ญาติมิตรได้รู้ว่าที่เราดิ้นรนไขว่คว้ากิเลสตัณหานั้นไม่ใช่ ปล่อยวาง รู้แจ้งสัจธรรมความจริงนะความสุขสงบมาเยือนแล้วปลีกตัวออกจากสังคมนะคะเพื่อได้ค้นพบตัวตนของตนเองความสุขสงบมาเยือนนะคะ ก็เล็งไปที่ ตนเองนะคะได้ค้นพบตัวตนของตนเองแล้วค่ะปลีกตัวค่ะ ใช้ชีวิตสมถะ พอเพียงนะคะโครงการระยะยาวนี้ก็ได้ศึกษา วิชาความรู้เพิ่มเติม ยังไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยังต้องค้นคว้าศึกษาต่อไป เพื่อการงานการลงทุน หาลาภผล เพื่อความมั่นคง ของรายได้การเงินค่ะ อันนี้งานสายหมู่ ก็ใช่นะคะ คำถามที่สองค่ะ ขอสามคำค่ะคำที่สามคำที่สองค่ะ การงานค่ะชีวิตเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะคะติดต่อ ข้อความข่าวสารค้าขายทางไกลนี้เป็นการเริ่มต้นที่รวยค่ะ มีการเงินมั่นคงค่ะเป็นเศรษฐีรู้เก็บออมทุกอย่างที่ได้เริ่มต้นค้าขายนะคะกรรมะนะคะได้เริ่มต้นทางไกล มั่นคงนะคะกับการเงินรายได้การลงทุน จากวิชาความรู้เกี่ยวข้องกับ สายมูก็ใช่งานวิชาการ งานที่ทำมายาวนานแล้วก็ใช่ค่ะ การเงินมั่นคงแล้วใช้แสงสดใสไปอีกนะคะ The Sun นะการเงิน การเงินกับการลงทุน งานต่างแดนงานเทคโนโลยีฉลองความสำเร็จมาเยือน นะ ก็ได้พบกับลาภผลการลงทุนจากญาติมิตรนะงานทางไกลค่ะงานออนไลน์งานต่างประเทศนะการเงินนี้ได้มา ใช้แสงสดใสนะลาภผลนะคะทางไกลนะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร ความสำเร็จมาเยือนนะคะ ได้ลาภ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะคะก็ได้พบรักพบกับเนื้อคู่นะคู่แต่ปางก่อนนะคนรักหมุนเวียนมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะกงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานหมุนไปค่ะ ไม่ปล่อยให้พรหมลิขิตอยู่ในกำมือนะคะลงมือทำนะคะเสาในเรือนเสา Wheel of Fortune ในรอบ 30 ปีต่อมาเล็งไปที่ชาวราศีกรกฎนะคะตนเองก็มาเกี่ยวข้องกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนะคำว่า สามีภรรยา หุ้นส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วนคือความหมายของ ที่ชาวกรกฎเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องนะคะหมุนเวียนมาให้เจอรักจริงหวังแต่งนะคะ พบรักกับคนไกลค่ะ รู้สึกกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋านะการเงินดีค่ะได้มาจากการลงทุน จากงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีงานนี้แค่คล่องนะผูกพันมั่นคงกับลาภผลทางไกลค่ะ งานออนไลน์งานต่างประเทศดีค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะตนเองก็ได้ค้นพบ ตัวตนของตนเองนะอันนี้พบ เพื่อนนะคะก็ได้พบนะตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นี้เขาก็ เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นผู้แตกฉานในงานเฉพาะด้านปิดจ็อบแล้วค่ะ เขานี่ก็จากเด็กน้อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ได้ปลีกตัวออกจากแวดวงสังคมอันวุ่นวายก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเองนะคะได้พบมิตรคนไกลค่ะ ความสุขสงบมาเยือนสิ่งใดไหนเล่าที่ค้นหาค้นคว้าค้นหายังไม่เท่ารู้จักตัวตนของตนเองนี่ไปพบรักที่ถูกใจ คนไกลค่ะ คู่แต่ปางก่อน ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะไปพบกับ คนไกลค่ะนะ ที่ผูกพัน เป็นบุตรหลานบริวารเคย ร่วมงานกันมาก่อนแต่ก็ห่างหายกันไปไกลด้วย กาลเวลานะคะ พบกับคนเก่งนะคะ ไปพบกับผู้ที่ผูกพันกันไปพบกับผู้ผดุงความยุติธรรมอันสดใสนะคะเล็งไปที่ลาภผลบริวารนี้ที่ชาว กรกฎไปเกี่ยวข้อง ทั้งคู่เนี่ย เติบโตตามวันเวลาแล้วนะ ปลีกวิเวกไปแล้วค่ะทั้งคู่ พบรักห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะไปพบกับคนเก่งนักการเมืองนักปกครองผูกพันกัน มั่นคง อุปสรรคปัญหาก็คือ การห่างไกลกันนะคะ รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวแต่ก็เป็นความรักทางไกลค่ะ คนรัก แต่ปางก่อนหมุนเวียนมา ไม่มีอะไรมาฟรีๆนะคะ ชาว กรกฎนะก็ได้พบคู่ผู้เข้มแข็งทั้งกายจิตและวิญญาณนะคะ พบกับคนเก่งโหวกเฮงนะคะ ผู้บริหารนักการเมืองนักปกครองท้องถิ่นนะคะ อยู่ บนพื้นฐานของเหตุและผลนะคะ ชัยชนะที่ได้มาดำเนินชีวิตด้วยปัญญาความรู้ ขอสามคำคำถามที่3แล้วค่ะ การเงินค่ะ การเงินค่ะมีเก็บเอาในบัญชีแล้วก็ไม่ประมาทนะคะในภาวะเศรษฐกิจที่ผู้คน ไม่ค่อยจะลงทุนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนะคะ ลาภผลนี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอเมื่อไม่ประมาทนี้ ก็เก็บออมการเงินในบัญชีให้มั่นคงนะก็มี เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บต่อไปเป็นเศรษฐีการเงินดีมากนะคะกับการ ลงทุนกับการงาน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะอาจโชคดีประสบความสำเร็จกับการงานอาชีพนะคะ ในรอบ 12 ปีต่อมากรรมอาชีพ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะล้มลุกคลุกคลานมา ขอทุกโศกเศร้าหายไปล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ กับการงานที่สำเร็จแล้ว ผู้มีประสบการณ์ในเรื่อง การติดต่อค้าขายนะคะ พบคู่ก็ผ่านความผิดหวังมา เริ่มต้นใหม่กับการติดต่อเจรจา มุ่งไปที่การงานนะคะ คำถามที่สองไปพบความรักที่บริสุทธิ์ รักกันและกันแต่ พรหมลิขิต ทั้งคู่เลือกที่จะ มุ่งไปที่ ผูกพันกัน เหมือนครอบครัวมุ่งมั่นไปที่การหาลาภผล ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันผูกพันกัน สัมพันธ์มิตรภาพ ที่สดใสเบิกบานเป็นความรักที่บริสุทธิ์สดใส คำถามที่สองนี่ก็คำถามที่สามนี่ก็ ล้มลุกคลุกคลานมานะคะก็ มุ่งมั่นไปที่ การเงินนะคะ การงาน ชอบทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหาม งานสำเร็จค่ะมีโอกาสได้ทำธุรกิจโรงงานใหญ่โตของตนเอง Power มีพละกำลังที่แข็งแกร่งไม่ทำร้ายใครก็ไม่ทำร้ายตนเองมีแต่ ยินดีรับใช้นะคะ คนอื่นค่ะ Knowledge มีปัญญานะคะมีความรู้ค่ะ ความรู้ผ่านตำรับตำราใช้แสงสดใส แบ่งปันให้กับญาติมิตรนะคะ ปัญญาก็เกิด สติ มีสติก็เกิดปัญญา ใช้แสงสดใสมีที่พึ่งร่มเงา เป็นของตนเองด้วยปัญญาก็แต่กิ่งก้านสาขาออกไป เหมือนร่มเงาให้กับคนอื่นต่อไปค่ะ การงานสำเร็จค่ะ คู่ทางไกลค่ะ ใกล้เด่นค่ะนะ โอ้น้อมถ่อมตนนะ ผู้ ที่เก่งโบกเฮงมาเจอกันนะคะ มีความหวังมีกำลังใจ เริ่มที่ตนเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ มีคู่นะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ หวาน ก็เกินลงหวานก็อมนานๆขม ก็เกินลงไปให้ไวนะคะ คู่ไม่ได้มาเพียงหนึ่งเดียวค่ะมาเยอะนะคะ ตามวัฏจักรกาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะ